สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการสอนวิธีใช้บทเรียนออนไลน์ WBI สำหรับครูผู้สอนนะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมม.4 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูผู้สอนจะมีรหัส username login ที่ให้ไว้อยู่แล้วค่ะ ให้ครูผู้สอนไปที่ login ได้เลยค่ะ แล้วให้กรอก username นะคะ ต่อด้วย password ค่ะ แล้วจากนั้นก็กดคลิก login ค่ะ เมื่อคลิก login แล้วจะมีแถบบาร์สำหรับครูผู้สอนค่ะ ครูผู้สอนเมื่อไปที่หน้าควบคุม ก็จะสามารถจัดการในรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ที่ปรากฏบนหน้าฟอร์มนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวค่ะ ถ้าหากครูผู้สอนต้องการที่อยากให้สีธีมเปลี่ยนไปนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ หรือเพิ่มชื่อนามสกุล อีเมล ข้อมูลชีวประวัติ เปลี่ยนรูปภาพ และก็สร้างรหัสผ่านใหม่ค่ะ สามารถทำได้หมดเลย เมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้ว ที่ต้องการแก้ไขนะคะ ก็ให้กดอัปเดตข้อมูลส่วนตัวค่ะ ในส่วนของหน้าครูผู้สอนนะคะ หลักๆเลยครูผู้สอนสามารถเพิ่มเรื่องได้ ซึ่งเรื่องในที่นี้ก็คือการสั่งงานแบบฝึกหัดค่ะ วิธีการสั่งงานก็คือให้ครูผู้สอนไปที่คำว่าเรื่อง แล้วเลือกเรื่องทั้งหมด เลือกเรื่องทั้งหมดค่ะ เพื่อจะดูว่าเลือกมีกี่เรื่องบ้างที่ทำการสร้างขึ้นไปค่ะ แต่เมื่อต้องการสร้างใหม่ให้กดคำว่าเขียนเรื่องใหม่ค่ะ จากนั้นให้เพิ่มค่ะ เพิ่มหัวข้อเรื่อง ดังตัวอย่างนะคะ เมื่อเพิ่มแล้วให้ครูผู้สอน สั่ง คลิกกรอกรายละเอียดค่ะ อย่างเช่น งานนี้ส่งวันไหน เป็นต้นค่ะ จากนั้นครูผู้สอนจะทำการอัปโหลดไฟล์ที่เป็นต้นฉบับ ของแบบฝึกหัดค่ะ เพื่อให้นักเรียนทำและส่งแบบฝึกหัดกลับคืนมาค่ะ ให้คลิกที่ Insert Download นะคะ จากนั้นคลิกที่ Click and Download ค่ะ เลือกไฟล์นะคะ เมื่อเลือกไฟล์ได้แล้วก็ให้กด Open ค่ะ พอเรากด Open แล้ว หน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้กด Save Download ค่ะ เมื่อเรากดแล้ว ไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้ามาก็จะมาอยู่ในนี้ค่ะ ให้เราคลิกเลือกไฟล์ ที่ต้องการอัปโหลดขึ้นไปนะคะ แล้วตั้งชื่อไฟล์ค่ะ เลือก Insert Code นะคะ เมื่อทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดเผยแพร่ค่ะ เมื่อกดเผยแพร่แล้วเราก็จะมาดูค่ะว่า ไฟล์ที่เราอัปโหลดไปไปอยู่ตรงไหนนะคะ ให้กดที่ดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ เราจะเห็นว่าไฟล์จะมา ปรากฏที่หน้านี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ที่หน้าสั่งงานค่ะ หน้าสั่งงานจะเป็นหน้ารวมงานทุกอย่างที่ คุณผู้สอนสั่งนะคะ และหน้าเมื่อกี้ที่เรา เลือกขึ้นไปค่ะ ก็คือหน้านี้นะคะ ไฟล์นี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ให้นักเรียนเข้ามาดาวน์โหลดนะคะ จากนั้น ครูผู้สอนสามารถเพิ่มฟอรัมหรือว่าประเภทของกระทู้ได้นะคะ อาจจะดูฟอรัมที่สร้างขึ้นมาแล้วมีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าครูต้องการสร้างประเภทของกระทู้หรือฟอรัมใหม่ขึ้นมาก็ให้คลิกที่ฟอรัมใหม่ค่ะ และใส่หัวข้อฟอรัมนะคะ เมื่อใส่หัวข้อแล้วก็ให้คลิกที่เผยแพร่ค่ะ จากนั้น ครูต้องการดูว่ามีกระทู้ทั้งหมดกี่กระทู้ กระทู้ที่ทั้งครูและนักเรียน สร้างขึ้นมาก็ครูก็จะสามารถเข้ามาแก้ไขได้หมดเลยค่ะ หรือครูอาจอยากสร้างกระทู้ใหม่นะคะ อาจจะคลิกที่หน้าแดชบอร์ดได้เลย หรือว่าครูอาจจะไปที่เยี่ยมชมเว็บไซต์ และมาที่เพิ่มกระทู้ใหม่ก็ได้ค่ะ หรือว่าครูอยากจะคอมเมนต์ในเรื่องพูดคุยทั่วไปแสดงความคิดเห็นก็ให้คลิกเลือกได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ความคิดเห็นแล้วกดส่งเข้าไปค่ะหน้าในรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับครูก็หมดแล้วนะคะ ก็เหลือหน้าที่เวลาผู้เรียนส่งแบบฝึกหัดแบบทดสอบ ก็จะมาที่อีเมลค่ะ โดยอีเมลนี้เป็นอีเมลของ Google นะคะ เข้าไปที่ google.com ค่ะจากนั้นให้ครูคลิกที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้นะคะ ลงชื่อเข้าสู่ระบบ แล้วก็พิมพ์ username แล้วก็รหัสผ่านนะคะ และคลิกลงชื่อเข้าใช้ค่ะ เมื่อคลิกแล้วจะมาอยู่หน้านี้นะคะ ให้คุณครู ที่ต้องการดู ผลแบบทดสอบนักเรียนคะแนนแบบทดสอบนักเรียนให้ไปที่ Drive ค่ะ เมื่อเข้าไปที่ Drive แล้ว ครูจะพบว่ามีการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาในข้อสอบก่อนเรียนข้อสอบหลังเรียนค่ะ เพื่อแยกคะแนนกัน จากนั้นครูต้องการดูคะแนนของ ข้อสอบก่อนเรียนหรือหลังเรียนก็ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะเห็นว่า ในข้อสอบแต่ละข้อจะมี ไฟล์ที่เป็น Excel สีเขียวๆอยู่ด้านข้างนะคะ เมื่อครูต้องการดูคะแนน เมื่อผู้เรียนทำข้อสอบเข้ามาก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์ Excel นั้นค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาจะเห็นว่า มีผู้เรียนทำกี่คน ทำคะแนนสอบกี่คนแล้ว ซึ่งในที่นี้คือมีผู้เรียน ทำมาแค่คนเดียวค่ะ แต่อีกอันนึงคือ เป็น ข้อที่ถูกในข้อสอบที่เราได้สร้างมานะคะ เมื่อต้องการดูว่า ผู้เรียนผู้นี้ได้คะแนนเท่าไหร่ก็ให้คลิกที่คำว่าเกรดค่ะ จะมีรายละเอียดบอกทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งว่านักเรียนผู้นี้ทำคะแนนได้กี่คะแนน ตรงนี้คือได้เต็มค่ะ ได้ 100% แล้วก็ บอกว่า เรื่องผิดข้อไหน ข้อไหนถูก ข้อไหนผิด ก็จะบอกคะแนนมาเลยค่ะ เมื่อ คุณครู ต้องการที่จะล็อกเอาท์ออกนะคะ ก็กดล็อกเอาท์ได้เลยค่ะ ค่ะ การสอน การใช้บทเรียนออนไลน์ WDI สำหรับครูนะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ